การแสดงนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ชุด ศุกลธีตา สิเนหาปาลนาฏ นาฏศิลป์โรงเรียนพอกพิทยาคมรัชมังคลาภิเษก จากตำนานพื้นบ้านมุขปาฐะพบว่า ปราสาทปรางค์กู่มีความสำคัญในเรื่องราวของตำนานปรางธาตุนางขาว กล่าวว่า สตรีชนชั้นสูงที่ต้องคำสาปและรอคอยชายคนรัก อยู่ที่ปราสาทปรางค์กู่ ทุกวันพระใหญ่ นางจะออกมาฟ้อนรำถวายแด่เทวสถาน ที่ปราสาทปรางค์กู่ทุกขึ้น3ค่ำเดือน3ผู้คนมักจะพบสตรีใส่ชุดสีขาว ออกมาร่ายรำบริเวณปราสาทในยามค่ำคืนตามเส้นทางโบราณ และที่ปราสาทปรางค์กู่ยังพบเสาประดับผนังมีรูปนางเทวี ทรงเครื่องอย่างขัตตยนารี ศิราภรณ์และเครื่องประดับงดงาม ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นสตรีใส่ชุดของโบราณสีขาวที่พบเจอในทุกวันพระใหญ่ การแสดงช่วงที่1ทีตา การแสดงช่วงที่2สิเนหา การแสดงช่วงที่3จุมเรียบเลีย การออกแบบท่ารำเลียนแบบลักษณะลวดลายของกรอบประตู ภาพจำหลักทับหลัง และลักษณะโดยรวมของปราสาททั้งสามหลัง โดยถ่ายทอดท่ารำออกมาในรูปแบบศิลปะของโบราณ ผสมผสานกับความคิดและจินตนาการ จากเหตุผลและความสำคัญดังกล่าว ผู้สร้างสรรค์จึงมีความสนใจที่จะศึกษาตำนานเรื่องราวของปราสาทปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษ นำผลจากการศึกษามาสร้างสรรค์เป็นการแสดง เพื่อให้ปราสาทปรางค์กู่ได้รับการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ไว้สำหรับการสืบทอดสู่ชนรุ่นหลัง และมีชุดการแสดงที่เป็นเครื่องมือในการอนุรักษ์สืบสานตำนานปราสาทปรางค์กู่ให้คงอยู่คู่ท้องถิ่นสืบไป ผ่านการสร้างสรรค์การแสดงชุด ศุกลธีตา สิเนหา ปาลนาฏ